สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งศึกษาธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของราษฎร ตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการพัฒนาเป็นพื้นที่ต้นแบบ อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก และส่งเสริมการมีส่วนร่วมให้กับราษฎรชุมชนในท้องถิ่น ต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ จากวันที่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ค่ะ โครงการได้ดำเนินการไปแล้วอย่างไรบ้างนั้น เราจะมาพูดคุยเพิ่มเติมในเรื่องนี้ กับนายการดิษฐ์สิงหาการผู้อำนวยการโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริกันค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะผอ.คะในเรื่องของการดำเนินงานของโครงการนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมมาเนื่องมาจากพระดำริอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยนะครับก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2560 นะครับซึ่ง
ค่ะ
เดิมเนี่ยพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ดำเนินการทำเหมืองแร่สังกะสีเพื่อที่จะป้อนให้กับอุตสาหกรรมในประเทศเรานะครับปี
อืม
2560 นะครับก็มีการยุติการทำเหมืองลงเนื่องจากว่าสังกะสีเนี่ยสามารถที่จะ นำเข้ามาแล้วก็ราคาถูกกว่าที่จะดำเนินการนะครับอย่างไรก็ดีนะฮะการทำเหมืองเนี่ยก็จะมีผลกระทบโดยเฉพาะในเรื่องของพื้นที่ป่า
อืม
ครับเพราะว่าเราใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับในการที่จะขุดเอาแร่สังกะสีที่อยู่ใต้ดินขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับก็มีความดีว่าให้พิจารณานะครับจัดทำโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่เหมืองเมื่อสิ้นสุดการทำเหมืองแล้วให้กลับคืนสู่สภาพป่าธรรมชาตินะครับแล้วก็ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นการช่วยสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติต่อไปอันนี้ก็คือพระดำริที่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้ให้ตั้งแต่ปี 2546 ก่อนยุติการทำเหมืองเลยครับ
ค่ะแล้วในส่วนของการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมมีแนวทางในการพัฒนาแล้วก็ฟื้นฟูยังไงบ้างคะผอ.
คือพอบริษัทผาแดงอินดัสทรีนะครับที่รับสัมปทานไปเนี่ยคืนพื้นที่ให้เราเมื่อตั้งแต่ปี 2560 นะครับ ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ เข้ามาท่านก็มีพระดำริให้สำนักงานกปร.เนี่ยเป็นแม่งานนะครับเป็นแม่งานในการประสานหน่วยงานต่างๆเนี่ยในการฟื้นฟูให้เป็นรูปธรรมซึ่งสำนักงานกปร.ก็ร่วมกับกรมป่าไม้แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมกันจัดทำแผนแม่บทเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาและฟื้นฟูนะครับก็โดยมีแผนแม่บททั้งสิ้น7ยุทธศาสตร์นะครับก็มีเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่นะครับให้กลับมาเป็นป่าธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีการจัดทำเป็นลักษณะสวนพฤกษศาสตร์และก็พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่สังกะสีนะครับเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ว่าจากเหมืองแร่เนี่ยมาฟื้นฟูมาเป็นสวนพฤกษศาสตร์ได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็จะมีเรื่องของเป็นศูนย์กลางทางวิชาการและศูนย์ฝึกอบรมเผยแพร่นะครับก็มีการใช้เป็นพื้นที่ตัวอย่างในการใช้พลังงานสะอาดในการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองนะครับ แล้วก็จะมีการบริหารจัดการพื้นที่นะครับโดยการมีส่วนร่วมของประชาชน มีการสร้างความเข้าใจประชาสัมพันธ์แล้วก็ยุทธศาสตร์สุดท้ายก็คือเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่เพื่อสร้างเศรษฐกิจชุมชน
แล้วในเรื่องของการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่เราวางไว้ชาวบ้านในพื้นที่มีความเข้าใจหรือว่ารับทราบถึงโครงการนี้ยังไงบ้างแล้วก็มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในการดำเนินการไหมคะผอ.
คือหมู่บ้านในรอบๆนี่นะครับก็มีความผูกพันกับโครงการเนี่ยตั้งแต่สมัยที่เขาทำเหมืองนะครับ
อืมค่ะ
เขาทำเหมืองเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะเป็นลูกจ้างทำเหมืองนะครับพอยุติการทำเหมืองเนี่ยทางโครงการก็มีการจ้างแรงงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ให้ยังมีงานทำเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็จะประชาสัมพันธ์ผ่านเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นราษฎรในพื้นที่อยู่แล้วนะครับเรื่องของความร่วมมืออะไรต่างๆความเข้าใจในการปฏิบัติงานของเราเนี่ยก็จะมีความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เรื่องของเราช่วยให้องค์ความรู้ของเขาเรื่องของการหารายได้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือว่ารายได้จากป่าในการเพาะชำหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเราก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเป็นการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ด้วยครับเรื่องของการพัฒนาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่จะต้องใช้เวลา
ค่ะ
นานเพราะว่ากว่าเราจะปลูกต้นไม้เนี่ยโดยเฉพาะเราปลูกในพื้นที่ทำเหมืองเนี่ยนะครับมันต้องใช้เวลานานในการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นในช่วงวัยตั้งแต่เด็กขึ้นมาเลยนะครับโครงการก็จะมีการจัดกิจกรรมเรื่องของการอบรมนะครับจะทำค่าย
ค่ะ
โดยเฉพาะค่ายเยาวชนอะไรต่างๆเนี่ยมีการรณรงค์การปลูกต้นไม้ในวันสำคัญต่างๆแล้วก็จะชวนหน่วยงานชวนชาวบ้านชวนเด็กๆที่อยู่รอบๆพื้นที่เนี่ยมาร่วมปลูกต้นไม้นะครับ
อืม
ให้เขามีส่วนร่วมในการรู้จักต้นไม้ในการฟื้นฟูป่านะครับส่วนเรื่องของเด็กๆเนี่ยเราก็จะมีการฝึกอบรมในแต่ละปีนี้มีหลายโครงการนะครับเรื่องของอบรมนักสมุนไพรอบรมค่ายเยาวชนรักป่าอบรมศึกษาเรียนรู้ตามแนวพระดำริแล้วก็อบรมเรื่องของการขยายพันธุ์การอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้เพื่อให้เขานำไปใช้แล้วก็เอาไป สร้างรายได้ให้กับพื้นที่อันนี้ก็คือเรื่องของเราทำกับเยาวชนนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของ พื้นที่เนี่ยเราก็จะเป็นศูนย์กลางทางด้าน อบรมเผยแพร่นะครับของเรามีเป็นห้องประชุมมีเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับทางโรงเรียนสถานศึกษาหรือว่าองค์กรส่วนท้องถิ่นหรือส่วนราชการเนี่ยก็จะเข้ามาเรียนรู้ในพื้นที่เราปีหนึ่งก็หลายร้อยคนเหมือนกันนะครับส่วนแผนการฟื้นฟูนะครับเราก็จะมีแผนที่จะทำเป็นศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งเราก็ได้จัดทำแผนไว้ว่า ในอนาคตเนี่ยพื้นที่ของเราเนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับผู้สูงอายุมาอยู่กับธรรมชาติสุขภาพกายสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นอันนี้ก็คือเป็นแผนที่จะดำเนินการใช่ครับที่จะดำเนินการในอนาคตเราก็มีแผนไว้เช่นกันครับ
อืมเหมือนธรรมชาติบำบัด อืมค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วเห็นบอกว่ายังมีการมุ่งเน้นไปในการพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาร่วมฟื้นฟูในพื้นที่ด้วย
ทางโครงการนะครับทางกรมไม้แล้วก็สำนักงานกปรเนี่ยก็เล็งเห็นว่างานวิชาการเนี่ยสำคัญนะครับเราก็ร่วมมือกับหน่วยงานที่เป็นสายวิชาการนะครับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยสวทช.ทำงานวิจัยต่างๆนะครับเราก็จะได้เรื่องของ
ค่ะ
การเทคนิคการเก็บรวบรวมพันธุ์พืชนะครับว่าแล้วการพัฒนาพืชเศรษฐกิจไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยจะพัฒนายังไงเพื่อที่จะให้ราษฎรในพื้นที่เนี่ยนำไปประกอบเป็นอาชีพนะครับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วก็โดยเฉพาะสวทช.เนี่ยก็จะมีงานวิจัยเรื่องของเห็ดแล้วก็ราแมลงนะครับในพื้นที่ว่าสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรอันนี้อยู่ในขั้นตอนวิจัยนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ
อืม อ๋อค่ะ อาค่ะ
อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วก็จะโดยเรามุ่งเน้นว่า งานวิจัยต่างๆเนี่ยเราก็จะนำไปให้ราษฎรในรอบๆพื้นที่เนี่ยได้รับทราบแล้วก็นำผลการวิจัยเนี่ยไปทำให้เกิดรายได้ให้ถึงชุมชนให้มากที่สุดนะ
ผลจากการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นกับพื้นที่โครงการมีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนคะผอ
ตั้งแต่ปี 2560 ที่เราเข้ามานะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เกือบจะ 7-8 ปีนะครับ
ค่ะ
ภาพรวมที่เห็นโดยเชิงประจักษ์นี้ก็คือเรื่องของระบบนิเวศนะครับต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยเริ่มที่จะโตนะครับจากสภาพเป็นเหมืองหินเหมืองแร่ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวมากขึ้นอันนี้ก็คือ
อืม
ที่เห็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ยังขยายเรื่องของงานอนุรักษ์ไปยังรอบๆพื้นที่จัดตั้งป่าชุมชนรอบๆเพราะฉะนั้น เวลาเราเข้าไปในพื้นที่แล้วเราจะเจอป่าก่อนเลยแล้วก็ถึงจะเข้าไปเห็นระบบนิเวศเหมืองนะครับมีการพัฒนาอันดับต่อไปก็คือเรื่องของการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคต่างๆเพื่อที่จะให้ราษฎรที่อยู่ข้างในเนี่ยมีอีกหมู่บ้านหนึ่งนะบ้านถ้ำเสือที่อยู่ข้างในแต่ก่อนเนี่ยเขาสัญจรไม่ค่อยสะดวกแล้วก็ทำถนนทำระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคงนะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านก็แฮปปี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ ด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญนะครับก็สามารถที่จะรองรับการเข้าค่ายการดูงานการจัดกิจกรรมต่างๆเป็นหมู่คณะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับปัจจุบันเรามีแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่เนี่ยก็คือน้ำตกผาแดงนะครับก็เป็นน้ำตกขนาดกลางนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็จะรับทราบรับรู้นะครับก็จะมาเที่ยวมาเล่นโดยเฉพาะช่วงนี้น้ำตกกำลังสวยนะครับก็เชิญชวนให้ทุกท่าน
ค่ะ
มาเยี่ยมชมแล้วก็มาเที่ยวได้นะครับแล้วก็จะมีพระธาตุผาแดงนะครับก็คือเป็นพระธาตุโบราณซึ่งเราก็ จากการทำเหมืองก็จะมีการย้ายพระธาตุออกไปนะครับพอเรากลับมาฟื้นฟูเนี่ยแล้วก็บูรณะพระธาตุให้กลับมาเป็นแหล่งศูนย์รวมจิตใจของพวกเรานะครับก็สามารถที่จะไปสักการะได้และในอนาคตไม่เกิน3ปีนี่นะครับ เราก็จะสร้างสวนพฤกษศาสตร์ขนาดใหญ่นะครับมีเรือนกระจกที่เป็นเอกลักษณ์นะครับก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดตากของอำเภอแม่สอดเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
คุณภาพชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยก็จะดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องรายได้เรื่องแล้วก็เรื่อง สิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้ในอนาคตต่อไปเรื่องของการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการนี้ค่ะผอ.เรามีการวางแผนในเรื่องของการดำเนินการยังไงต่อไปอีกไหมคะ
เราก็จะพัฒนาพื้นที่นะครับให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยพระองค์ท่านก็มีพระดำริว่าให้เป็นแหล่งรวบรวมพันไม้ป่าภาคตะวันตกทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
คำว่าตะวันตกทั้งหมดเนี่ยก็คือแนวเขาตั้งแต่เชียงรายจนถึงภูเก็ตเราก็จะเอามารวบรวมไว้ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้อันนี้ก็คือพระดำริที่พระองค์ท่านให้มานะครับแล้วก็เรื่องของการนำไปสู่คนรุ่นใหม่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการให้เด็ก เยาวชนในพื้นที่รอบๆพื้นที่นะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับให้มากที่สุดนะครับแล้วก็มีการให้ทุนน้องๆที่มีความสนใจนะครับเรื่องของ
ค่ะ
การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยนำไปสู่เรื่องของการพัฒนาแล้วก็ให้เขาเรียนไปจนถึงจบปริญญาตรีด้านพฤกษศาสตร์เพื่อที่จะกลับมาทำงานในพื้นที่อันนี้ก็จะเป็นพระดำริที่พระองค์ท่านให้ไว้แล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็สนองพระดำริปีนี้ก็ให้ทุนไป4ทุนเริ่มต้นนะครับน้องๆก็ผลการเรียนเป็นอย่างดีนะครับเราใช้หลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับในการที่จะขับเคลื่อนงานนะครับให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะเข้ามา
อืม ค่ะ
ให้เข้าใจเรื่องของโครงการพระดำริของเราว่าพระองค์ท่านน่ะเป็นห่วงเป็นใยนะครับราษฎรอย่างไรนะครับแล้วก็ช่วยให้พัฒนาพื้นที่ได้อย่างไรจะฝากว่าท่านผู้ฟังนะครับที่ผ่านไปผ่านมาได้ไปเที่ยวแถวแม่สอดนะครับก็แวะไปเยี่ยมเยือนนะครับแวะไป ศึกษาเรียนรู้นะครับ ไปดูไปเที่ยวแล้วก็ไปศึกษาแนวพระดำริว่าพระองค์ท่านเนี่ยให้พระดำริไว้ในการฟื้นฟูป่าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ก็เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ไปช่วยดูให้กำลังใจกันด้วยครับผม
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับผมขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS 100 ค่ะทาง YouTube JS 100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.นะคะ www.rdpb.go.th ค่ะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ